พริกกระเทียมปอกๆ ใส่ปลา ตำปลาแล้วพี่น้อง เขือ ป่นมะเขือ ใส่มือหนึ่ง ตำมือหนึ่งพี่น้อง สวกสวกพี่น้อง ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยพี่น้อง สวยใส่นำกัน น้ำปลา ผงชูรสใส่ตั้งแต่รอบแรกแล้วพี่น้อง ใส่กับบักพริก น้ำปลา น้ำปลา หอมพี่น้อง หอมผักชีใบเลื่อย ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วพอหอมๆ พี่น้อง หอมข้าวคั่วเลยตอนนี้ หอมห่วยๆ ข้าวคั่วใส่กระปุกนี่ คั่วเสร็จแล้วทิ้งไว้เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน 4-5 เดือนก็หอมเด้อๆ พี่น้อง คั่วเสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ หอมคือเก่าพี่น้อง ตาแซ่บบ่ ซุปเขือ กินพร้อม ห่อไปเฮ็ดงานพร้อมพี่น้อง แซ่บ มาเด้อจ้า แซ่บๆ แซ่บแฮง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า ข้าวค่ำคือเก่าพี่น้อง ไปกินบ่มีหยังดอก มีแต่กินข้าวค่ำนั่นล่ะ ผักกวางตุ้งลวก กวางตุ้ง นี่ ตะเกียบ แก้ไขมัน แก้ไขมันน่ะ ในเส้นเลือดอุดตัน พุ้นละ ซุปบักเขือพี่น้อง นี่ก็บักเขือ ข้าวเหนียว ตุ้ย ซุปบักเขือ แกงบักเขือ หุงข้าวเหนียวใส่ไม้อัน หม้อหุงข้าว 15 นาทีก็ได้กินแล้ว สวย บ่มีน้ำมัน บ่ได้ทาน้ำมัน ข้าวติดมือ แซ่บ ลักสีขาวเนี่ยแซ่บเด้พี่น้อง เนื้อหอม ลงคลิปกินข้าวค่ำกับเฮา บ่หยังเลยพี่น้อง บ่มีเวลา <laughs> มีแต่ว่าช่วงนี้ วันอาทิตย์ก็คือกัน <laughs> วันอาทิตย์ก็เฮ็ดเวียกบ้าน ตื่นสายเฮ็ดเวียกบ้านพร้อม มันก็เลยได้กินแต่กับข้าวค่ำ สวยโลด บ่มีคนกินนำดอกพี่น้อง กินผู้เดียว ตุ้ย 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 ไผอันนั้นก็ไปซื้อมากินเด้อพี่น้อง ตะเกียบนี่ ว่าดีหยังว่าดีๆ กินหมดโลด มันเป็นหวานเป็นยา เป็นผัก มันบ่มีสารเคมี แค่นี้นะพี่น้อง ข้าวเหนียว กินเล่นจักคำก่อน บักเขือ ซุปบักเขือ กินแกมบักเขือ แค่นี้พี่น้อง ผักสามอย่าง อิ่มเลย ถ้าชอบ เอาแม่นไผโทรมา แค่นี้พี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า